การครั้งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่ง ฐานะปานกลาง พ่อแม่ลูกสามคน อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข พ่อของบ้านเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ทำความดีเสมอ เมื่อถึงเวลาเสียชีวิต ด้วยผลแห่งบุญที่ทำไว้ พ่อจึงไปเกิดเป็นหงส์ทองอยู่บนสวรรค์ แต่ด้วยความรักลูกเมีย หงส์ทองจึงแปลงร่างลงมาหา ทุกครั้งที่มาเยี่ยมก็จะเด็ดขนหงส์ทองหนึ่งเส้น ซึ่งเป็นทองแท้ ให้ลูกเมียไปขายใช้จ่ายเลี้ยงชีวิต ลูกเมียของพ่ออยู่ดีกินดีขึ้น เพราะขนทองของหงส์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความโลภก็เกิดขึ้นครับ แม่กับลูกเริ่มคิดว่า ถ้าเราดึงขนทั้งหมดของหงส์ทองเลย จะได้รวยเร็วๆ เมื่อหงส์ทองมาเยือนอีกครั้ง ทั้งแม่และลูกจึงจับหงส์ไว้ แล้วถอนขนทั้งหมดออก ผลคือ ขนทองเหล่านั้นกลับกลายเป็นขนธรรมดา หงส์ทองเสียใจ บินจากไปไม่กลับมาอีกเลย ลูกเมียต้องกลับไปลำบากเหมือนเดิม เรื่องนี้คือสุวรรณหังสชาดกครับ เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง สอนว่าความโลภทำลายทุกอย่าง แม้มีสิ่งดีๆอยู่แล้ว แต่ถ้าขาดความพอดี สุดท้ายจะเสียไปหมด อีกอย่างนี่คือเรื่องของกรรม เพราะพ่อทำความดีไว้ในชาติก่อน ถึงได้เกิดเป็นหงส์ทอง ชีวิตเราวันนี้กำลังสะสมกรรมใหม่เหมือนกันครับ ถ้าเราทำดีต่อให้ผลยังไม่มาเร็วๆนี้ แต่สักวันหนึ่งมันจะกลับมาตอบแทนเราแน่นอน